ครับ เอ่อคนอื่นผมขอแนะนำตัวผมก่อนนะครับผมเอ่อ นายเสาคำยอมอินนะครับประธานป่าชุมชนบ้านเหล่าป่าฝาง อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนเปานะครับผมในนามของเอ่อประธานป่านะครับก็ได้ร่วมต่อสู้เพื่อที่จะเอาป่า พื้นนี้กลับคืนมาเป็นของชุมชนนะครับทั้งเมื่ออดีตเมื่อปี สามสองสามสามนะครับ ได้ เกิดวิกฤตนะครับคือ โดยมีนายทุนนะครับได้มาจ้างวานให้ชาวบ้านนะครับได้เข้ามาบุกรุกพื้นที่ ที่ที่เป็นป่าแห่งนี้นะครับที่ได้เห็น สภาพเดิมนั้นเป็นเป็นป่า ป่าไม้พวงป่าเหียงป่าตึงนะครับเต็มพื้นที่ทั้งหมดนะครับ แล้ว <coughs> ทางหมู่บ้าน นะครับครั้งนั้น ก็ถือว่าเป็นการ ที่ชาวบ้านก็ไม่ค่อยมีเงินอะไรกันมากมายครับก็ได้รับเงินค่าจ้างอะไรมาก็รู้เท่าไม่ถึงการครับมีส่วนน้อยนะครับที่ได้เข้ามา บุกรุกเที่ยวถางให้กับนายทุน ตอนนั้นเมื่อปีสามสองสามสามหมดสภาพเป็นป่าหมดนะครับ หลังจากนั้นมาหมู่บ้านก็ได้ร่วมร้องเรียนไปยังท่าน อธิบดีกรมตำรวจตอนนั้นท่านประทินสันติประภพนะครับก็ ผลสุดท้ายเขาตั้งคณะกรรมการขึ้นมา เพื่อที่อาจจะพิจารณาออกเอกสารได้ในบางส่วนที่ออกไม่ได้ก็กันให้เป็นป่าชุมชน ให้ หมู่บ้านใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ ก็ หลังจากนั้นมานะครับอยู่มาพวกเราก็ได้ร่วมอนุรักษ์รักษามาโดยตลอดนะครับ ได้ทำโครงการเสนอไปยังอธิบดีกรมป่าไม้นะครับเพื่อที่จะให้อนุมัติเป็นป่าชุมชนนะครับ ต่อสู้กันมายาวนานมากครับก็ในช่วงปี ปีห้า ห้าห้าสี่นะฮะห้าสี่ เราก็ได้อนุมัติให้เป็นป่าชุมชน แล้วหลังจากนั้นมา มีการให้ยกเลิกอีกนะครับแล้วต่อมาอีกปีล่าสุดเนี่ยครับปีห้าห้าก็อนุมัติให้เป็นป่าชุมชนอีกนะครับทำกันเป็นซ้ำซ้อนอย่างนี้นะครับเพราะว่า ผมก็ไม่เข้าใจในระบบของในส่วนของ หน่วยงานนะครับ ทำจน ไม่รู้ว่าอนุมัติไปแล้วต่อมา ก็มายกเลิก ป่าชุมชนเราไปอีกนะครับ แต่ในช่วงนั้นนะครับมีการลักลอบออกเอกสารสิทธิ์นะครับทั้งทั้งที่คณะกรรมการที่ท่านประทินได้แต่งตั้งขึ้นมาชุดนั้นนะครับของจังหวัดเชียงใหม่ให้ยกเลิก ใบไต่สวนยกเลิก การออกเอกสารสิทธิ์ใดๆนะครับในในที่ไม่มีการทำกินนะครับ หลังจากนั้นมาก็มีการลักลอบออกเอกสารสิทธิ์มาเรื่อยๆนะครับแต่ แต่การออกเอกสารสิทธิ์นั้น โดยรวมแล้วผมเชื่อว่ามาด้วยความไม่ชอบนะครับได้มาโดยไม่ชอบคือเนื่องจากสภาพมันยังเป็นป่าอยู่นะครับเป็นป่าที่ ได้ดูได้ชมนี่นะครับคือลักษณะเป็นป่าแบบนี้อยู่นะครับแล้วพวกเราก็ทำกิจกรรมมาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะการบวชป่าปลูกป่านะครับเราทำมาทุกปีนะครับ ปีล่าสุดนี้ ก็ทำในเดือน มิถุนายนเนี่ยครับเราเราเพิ่งจะทำบวชป่าไปนะครับหลังจากนั้นมาก็มาวันนี้นะครับวันที่สิบสอง วันที่สิบสองสิงหานี้นะครับ ก็ ทำเป็นการปลูกป่าเสริมเพิ่มอีกนะครับ หน่วยงานที่เข้ามาให้การสนับสนุนก็มี ทางองค์การบริหารส่วนตำบลดอนเปานะครับแล้วก็โครงการ จัดการหน่วยต้นน้ำห้วยปะเลานะครับอำเภอเสมิง นะครับ คณะอนุกรรมการจัดการต้นน้ำปิงตอนบนนะครับได้ให้งบในการนำมาทำมาเป็นฝายแมวฝายชะลอน้ำนั่นนะครับนะครับมาโดยตลอดนะครับ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่ สิ่งที่ ได้ ดูได้ชมที่มานี้นะครับ นี่เป็นของจริงนะครับเป็นภาพจริงของจริงนะครับโดยสภาพทั่วไปแล้วนะครับพื้นที่นี้เหมาะแก่การที่ อนุรักษ์รักษาไว้ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำ ตลอดจนประโยชน์ที่ ที่ชาวบ้าน มีหลายหมู่บ้านนะครับมีหลาย อำเภอนะครับเข้ามาหาหาของป่าไม่ว่าจะเป็น เห็ดนะครับใบไม้ใบตองนะครับ สมุนไพรนะครับวันนี้ถือเอาฤกษ์งามวันที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ทางหมู่บ้านได้จัดกิจกรรม ปลูกป่าชุมชนนะครับ
เจ้านกเอ๋ยเจ้าเคยอยู่บนกอไผ่ ผูกขันบทเพลงจากใจ ชมไพรชมพฤกษ์พนา ส่งสำเนียงเสียงธรรมชาติสร้างมา ประสมเสียงเพลงพฤกษา ที่มาของเสียงดนตรี
ปูเรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพี งสามัญสำนึกและการห่วงหาอาทร ตอนนี้เรา สิ้นเงาไม้ไม่เหมือนก่อนชุ่มชื่นกลับกลายเป็นร้อนเป็นแรงระแห
ครับอ่าอ่าอ่างนี้ก็ได้รับ งบประมาณจาก
งระ
กรมชลประทานนะครับได้มาก่อสร้างอ่าง ไว้ให้ คือ หมู่บ้านนะครับต้องการใช้น้ำเอาไปเกี่ยวกับการ ทำเกษตรนะครับไม่ว่าจะ ของ ศูนย์เด็กเล็กนะครับก็ก็ใช้ที่นี่ฮะศูนย์เด็กเล็กสนามกีฬา แล้วก็ หว่านหอมหัวใหญ่นะครับใช้น้ำที่อ่างนี้แหละครับปกติทุกปี น้ำจะมากกว่านี้นะครับแต่ปีนี้แล้งที่สุดแล้วก็น้ำยังไม่แห้งครับน้ำมีอยู่นะครับก็แสดงว่าอ่าเก็บอ่างแก่นี้ก็ใช้ประโยชน์ได้ เยอะครับ
ความแห้งแล้งความชุ่มชื้น อย่างไหนที่เราชอบใจความร่ำรวยความยากจน อย่างไหนที่คนชอบกัน
มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ต้นทรายต้นน้ำลำธารนะมาจากป่าสู่เมืองจากเขาทะมึนหล่อเลี้ยงผู้คนในแท่งคอนกรีต
นั้นประโยชน์ที่ได้รับนะครับโดยรวมแล้วคือจะมีประโยชน์มากนะครับ สำหรับชุมชนของเรานะครับ ดังนั้นเรามีความหวงแหนในถิ่นเกิดของเรานะครับเราเราไม่อยากจะให้ กลายป่าผืนนี้กลายเป็นสภาพ บ่อดินลูกรังนะครับ ซึ่ง ทุกวันนี้ก็ต้องต่อสู้กับกลุ่มนายทุนที่เข้ามาบุกรุก เกี่ยวกับการมาขุดดินลูกรังนะครับ
ต้นไม้งาม
คนงดงาม
นี่คือพื้นที่ที่ มีการออกโฉนดนะครับเป็นโฉนด แปลงนี้แหละครับที่ หมู่บ้าน ได้ ร้องไปยังศาลปกครองนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการออก โฉนดที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็สังเกตดูนะครับสภาพโดยทั่วไปแล้วมันมีแต่ต้นไม้ป่าธรรมชาติทั้งนั้นนะครับ แล้วทาง หน่วยงานที่ออกเอกสารสิทธิ์ให้นะครับไม่รู้ว่าเงื่อนไขมันมีอะไรด้วยนะครับที่ เห็นว่าออกโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับขอให้ท่านพิจารณาดูด้วยนะครับทุกคนดูด้วยนะครับ วันที่ยี่สิบหกนี่นะครับที่ศาล ยี่สิบหกสิงหานี้นะครับ ศาลปกครองเขาจะตัดสินนะครับดูแนวทางแล้วที่ตุลาการท่านอ่านนะครับบอกว่า เห็นว่าชอบทุกกรณีนะครับ ดังนั้นนะครับภาพนี้นะครับผมขอยืนยันได้นะครับณวันนี้นะครับวันที่สิบสองสิงหา ห้าหกนี้นะครับเป็นภาพปัจจุบันนะครับจากเดิมที่มีการบุกรุก แล้วก็มีการ เพิกถอนใบไต่สวนทุกอย่างแล้วนะครับแต่ยังมีการออกโฉนดอีกนะครับแปลงนี้ขอให้ท่านอภิจารณาดูด้วยนะครับขอความเป็นธรรมกับหมู่บ้านหน่อยนะครับคือทุกวันนี้ครับ พวกเรา มีความเป็นอยู่ยากลำบากมากนะครับเกี่ยวกับการปฏิบัติ ของเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งที่เรา ขอให้ท่านเข้ามาดูท่านก็ไม่เข้ามาดูนะครับทุกหน่วยงานนะครับ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ ที่ดินจังหวัดเชียงใหม่เข้ามาพื้นที่นะครับหลังจากนั้นก็ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยนะครับดังนั้นนะครับภาพนี้นะครับผมขอยืนยันได้นะครับเป็นภาพปัจจุบันนะครับเป็นภาพ ไม้ป่าขึ้นเต็มพื้นที่ทั้งหมดนะครับ สิบสองกว่าไร่ที่นี่นะครับขอให้ท่านดูด้วยนะครับ ท่านขอใช้ วิจารณญาณในการให้ความเป็นธรรมกับพวกเราด้วยนะครับเราเดือดร้อนมากนะครับตอนนี้ขอขอขอวิงวอนนะครับท่านผู้ใหญ่ ทุกท่านนะครับที่เกี่ยวข้องกับการออกเอกสารสิทธิ์นะครับ โครงการที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับปลูกป่าอะไรนั่นนะครับถ้าเรามาช่วยกันรักษาป่าจะดีกว่าการปลูกนะครับ เพราะว่าการปลูกนั้นบางครั้งมันก็แล้งนะครับ อย่างต้นไม้ธรรมชาติถ้าเราดูแลรักษานะครับไม่ให้ไฟไหม้มันก็เจริญเติบโตของมันเองนะครับดังนั้น ขอความเป็นธรรมกับหมู่บ้านด้วยนะครับขอขอขอให้ท่านเข้ามาดูพื้นที่ด้วยนะครับทุกหน่วยงานทุกแขนงที่ได้ดูได้ชม วิดีโอชุดนี้นะครับของป่าชุมชนบ้านเหล่าป่าฝางของเราขอฝากความหวังไว้กับทุกท่านทุกคนนะครับ ด้วยความเมตตาขอขอร้องท่านนะครับให้เข้ามาพื้นที่ให้ได้นะครับบ่อดินบ่อนี้นะครับที่ผมจะเปรียบเทียบให้ทางพี่น้องของเราได้ดูนะครับถ้ากรณีอย่างที่ดินที่ที่ทางศาลปกครองบอกว่าออกโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ คือสุดท้ายแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับคือไม่สามารถที่ว่าจะ มาปลูกอะไรได้ในที่ดินผืนนี้ครับนอกเสียจากการจะมาทำประโยชน์คือเกี่ยวกับบ่อดินลูกรังเท่านั้นนะครับ ซึ่งที่เห็นนี้นะครับ เป็นบ่อดินลูกรังที่ มีการออกโฉนดที่ดินให้นะครับแล้วก็ขออนุญาตจากท้องถิ่นแล้วก็มาทำการขุดนะครับตอนนี้เนี่ยครับที่นี่บ่อนี้ เนื้อดินหมดไปแล้วนะครับ มี มีหน่วยงานที่มาขอใช้ประโยชน์คือจะเอามาทิ้งขยะ แล้วจะสร้างปัญหาให้กับชุมชนนี่คือ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอนครับที่นี่คือจะเป็นบ่อทิ้งขยะนะครับแต่ชุมชน บ้านเหล่าป่าฝางของเรานะครับได้ร่วมต่อต้าน ไม่ให้มีการทิ้งขยะใน ในเขตตำบลนี้นะครับ ให้แต่ละหมู่บ้าน ทำที่ทิ้งบ้านใครบ้านมันนะครับ แล้วบ่อดินบ่อนี้นะครับที่จะสร้างปัญหาในอนาคตให้กับลูกหลานของเราในตำบลนี้นะครับ นี่แหละครับคือความถูกต้องที่ที่ทุกท่านทุกคนเห็นว่าออกในป่าแล้วยังเห็นว่าถูกต้องนะครับถ้าถูกต้องแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับคือไม่สามารถที่จะ นำไป ปลูกต้นไม้อะไรได้นะครับถ้าถึงหน้าแล้งจริงๆครับที่นี่แล้งมากนะครับต้นไม้อะไรที่ไม่ใช่ของธรรมชาตินะครับมันมันไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะครับดังนั้นวิงวอนนะครับขอขอความเห็นใจขอร้องนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการออกเอกสารโฉนดที่ดินในเขตป่าชุมชนนะครับขอให้ท่าน ได้ตระหนักถึง พิษภัยของการออกเอกสารสิทธิ์ครั้งนี้ด้วยนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับคือเป็นภาพ ที่ เราทำกิจกรรม เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับพิธีบวชป่านะครับแล้วก็ร่วมสร้างศาลา รวมใจเฉลิมพระเกียรติหนึ่งหลังครับซึ่งเป็นกิจกรรมทุกปีนะครับที่เราทำนะครับนี่แสดงถึง ความ อนุรักษ์นะครับที่เราร่วมอนุรักษ์รักษา ป่าพื้นนี้นะครับโดยการสนับสนุนขององค์การบริหารส่วนตำบลดอนเปานะครับให้การสนับสนุน เกี่ยวกับ พิธีบวชป่านะครับตลอดจนปลูกป่าที่ผ่านมาในปีนี้ครับ ดังนั้นนะครับความเป็นธรรม มันจะไม่เกิดขึ้น กับชุมชนนะครับในลักษณะที่ พี่น้อง ได้ดูได้ชมภาพวิดีโอนี้นะครับ อยากฝากด้วยนะครับขอขอความวิงวอนนะครับขอให้ท่านเข้ามาในพื้นที่จริงๆนะครับเข้ามาดูกับหมู่บ้านนะครับ คือเราทำทุกวันนี้เราไม่มีผลประโยชน์ประโยชน์อะไรนะครับ เพียงแต่ว่าเราอาศัยป่าอยู่เท่านั้นนะครับไว้เป็นที่หากินนะครับทั้งคนและสัตว์นะครับต้องมาพึ่งป่าแห่งนี้นะครับ หนึ่งพันสามร้อย กว่าไร่เนี่ยนะครับขอเป็นสมบัติของแผ่นดินต่อไปเถอะครับอย่าอย่าให้ตกเป็นของนายทุนอีกนะครับขอวานด้วยนะครับ
ป่าชุมชนหลวง อาทร ตอนนี้เรา สิ้นเงาไม้ไม่เหมือนก่อน